สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ่อวันนี้วันที่สิบแปดเรามาพบกันในเรื่องร่างกายของเราร่างกายภายในมีหนึ่งนี่ครูผานะคะครูผาอยู่อนุบาลสามทับหนึ่งต่อไป
ครูแอนค่ะ สุภัคยาดาพรหมพิชัยค่ะ
เรา
สามทับสองค่ะ
เราสองคนสอนอนุบาลสามด้วยกัน วันนี้เราเราจะมาสอนพร้อมกันเรื่องส่วนประกอบของร่างกายครูแอนยก
คือเราจะบอกถึงส่วนประกอบสำคัญสำคัญของร่างกายของเรานะคะ
เอาอันแรกครูแอนสมอง
อันแรกอะไรคะ สมองค่ะ
อ่าสมองมีหน้าที่ควบคุมการสั่งการการเคลื่อนไหว
ครูผาคะคำศัพท์ของสมองที่เป็นภาษาอังกฤษเราต้องบอกไหมคะ
อ้าว
บอกนะคะ
อ้าวครูแอนบอกคำศัพท์ภาษาอังกฤษของสมองสิคะ
อ่า สมองนะคะ brain brain
อ้าวครูแอนช้าๆเอาใหม่ค่ะ
อ่า เด็กๆว่าตามนะคะ brain
อ้าว
brain
อ้าว
นี่นะคะ สมอง สมองจะอยู่ในกะโหลกของเรานะคะ สมองจะอยู่ในส่วนของกะโหลก ซึ่งเราจะมีกะโหลกที่เป็นส่วนแข็งๆปกปิดไว้นะคะ เพราะสมองเนี่ยมีลักษณะของความนิ่มอ่อน อันส่วนของกะโหลกเนี่ยจะป้องกันอันตรายจากที่มีอะไรมากระทบกระแทกนะคะ
สมองนี้ครูแอนมีหน้าที่จำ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 เพราะฉะนั้นส่วนมากเนี่ยร่างในส่วนร่างกายของเราเนี่ยสมองก็จะไม่ให้กระทบกระเทือนเพราะถ้ากระทบกระเทือนแล้วความจำจะไม่จะไม่สมบูรณ์นะคะครูแอน
ใช่ค่ะ ใช่
เอาส่วนที่สองครูแอนจะเป็นหัวใจในครูแอน
หัวใจค่ะ
ครูแอนชี้หัวใจสิคะ
เดี๋ยวนะคะ หาก่อน หาก่อน
อ่า
หัวใจอยู่นี่ค่ะ
เอาหัวใจหัวใจมีหน้าที่สูบฉีดเลือดเพื่อนำออกซิเจนออกซิเจนและแร่ธาตุไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเอาครูแอนพูดสิคะหัวใจคือ
หัวใจนี่เสียงภาษาอังกฤษนะคะ heart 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 หัวใจค่ะ
อ่าหัวใจอยู่ตรงไหนครูแอนใส่ดูสิ
หัวใจจะอยู่ตรงกึ่งกลางหน้าอกค่อนไปทางด้านซ้ายนะคะ หัวใจไม่ได้อยู่ด้านซ้ายเลยนะคะ ลูกจะอยู่กึ่งกลางหน้าอกค่อนไปทางด้านซ้าย ดูตำแหน่งนะคะ นี่ค่ะ อยู่กึ่งกลางหน้าอกค่อนไปทางด้านซ้ายนะคะลูก
อ่าต่อไป
อันนี้คือตำแหน่งของหัวใจ
ปอดครูแอนปอดค่ะ
ปอดค่ะ
อ่าปอดหน้าที่ของปอดเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนออกซิเจนจากสิ่งแวดล้อมเข้าสู่ระบบเลือดในร่างกายหรือมีการฟอกอากาศทำหน้าที่ฟอกอากาศของร่างกายอันนี้คือปอดเอาครูแอนปอดครูแอน
Lungs lungs
ยกออกมาก่อนครูแอน
lungs ปอด Lung lung นี่คือปอดนะคะ ทำหน้าที่ เอ่อ แลกเปลี่ยนออกซิเจนนะคะ
ต่อไปอันสุดท้าย อันสุดท้ายก็คือกระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารมีหน้าที่ ย่อยสลายอาหารจากโมเลกุลใหญ่ ให้เล็กลง อันนี้คือกระเพาะอาหารนะคะ วันนี้กระเพาะอาหารของครูแอน
เอ่อ ภาษาอังกฤษนะคะ stomach stomach
อ่า ทีนี้ดูครูแอนดูใบงาน
ค่ะ
อ่า ครูแอนดูใบงานก่อน
ค่ะ
วันนี้ใบงานของเราจะให้นักเรียน โยงเส้น ถูกไหมครูแอน
ใช่ค่ะ โยงเส้นค่ะ โยงเส้นคำศัพท์
อ่า
ที่เกี่ยวกับภาษาไทยภาษาไทยก่อนค่ะ
ภาษาไทยก่อนแรกอ่า
ไปยัง
คำ
เอ่อ ตำแหน่งต่างๆที่
อ่า
ที่เราพูดไปเมื่อตะกี้นะคะ
คำแรกครูแอน
ก็คือ คำแรกสมองค่ะ สมองนักเรียนก็โยงเส้นจากจุดคำว่าสมองนะคะ ไปหาสมองตรงนี้เลย
คำที่สอง
คำที่สอง หัวใจ heart นะคะ นี่ค่ะ หัวใจโยงมาที่หัวใจนะคะ
คำที่สาม
ต่อไปปอด lung โยงไปที่ปอดค่ะ ปอดนี่สองข้างนะคะ ข้างไหนข้างหนึ่งก็ได้ นี่ แล้วก็ต่อไปค่ะ สุดท้ายค่ะ กระเพาะอาหาร stomach เอ่อ ลากจากกระเพาะอาหารนะคะ ขึ้นไปตรงนี้ค่ะ นักเรียนเข้าใจไหมคะ
อ่า เดี๋ยวครูแอน เราเนี่ยอนุบาลสาม สามห้อง เราใช้ใบใบงานเหมือนกัน
ใบงานเดียวกันค่ะ
ใบงานเดียวกัน วันนี้คุณครูให้นักเรียนทำสามใบงานนะคะ เพราะอาทิตย์นี้เราจะจะจบเรื่องร่างกายของเรา
อืม
ใบงานต่อไปเนี่ย ให้ทำวัน วันเสาร์เลยนะคะครูแอน
ใช่ค่ะ
ต่อ หรือจะทำวันนี้ให้เสร็จก็ได้ นี่ก็โยงเส้นเหมือนกันครูแอน
อันนี้ก็คือในตำในในเรื่องเดียวกันนะคะ สมองเบรนนะคะ อันไหนคะที่เขาใช้อะไรต้องใช้สมองคะ
อ่า ความคิด
การอะไรคะ
การคิด
การคิด การคิดต้องใช้สมอง
อ่า
ภาพไหนคะลูก ภาพแรก ภาพที่สอง หรือภาพที่สาม
อ่า ให้ลูกคิดเอา
ภาพที่สามเด็กกำลังทำอะไรเอ่ย เด็กกำลังคิด เพราะฉะนั้นคิดเลขเนี่ยต้องใช้สมองนะคะ ลากจากสมองไปหาภาพคิดเลขเลยค่ะ
ต่อไป
ต่อไปภาพหัวใจค่ะ หัวใจเนี่ยคือเป็นการเดินระบบของร่างกายนะคะ สูบฉีดโลหิตเอยอะไรเอยนะคะ สูบฉีดเลือดนี่แหละ ก็มาที่ระบบของร่างกายนะคะ มาที่หัวใจค่ะ
ต่อไป
ต่อ ต่อไปคือภาพที่สองนะคะ ภาพที่สองคือภาพเด็กกำลัง
สุด
สดชื่นมากสูดลมหายใจนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำงานอยู่คืออะไรคะ ปอด
อ่าปอด
ดังนั้นนักเรียนก็ลากจากปอดมาหาภาพ ภาพที่กำลังสูดลมหายใจเลยค่ะ สดชื่นนะคะ
ทีนี้ใบงานสุดท้ายครูแอนที่เราจะทำเพื่อให้จบร่างกายของเราเพื่อเราจะขึ้นอันใหม่นะคะ อันนี้
เหมือนกันค่ะ
เขียนเขียนเติมเติม
แต่อันนี้ก็คือนักเรียนจะต้องเพิ่มเติมตัวให้สมบูรณ์นะคะ อย่างเช่นคำว่า brain เนี่ย B R A I N หาเลยค่ะ จากคำข้างบนนะคะ สี่คำข้างบน คำว่า brain อยู่ตรงไหนคะอ่านักเรียนอยู่ตรงนี้ นักเรียนก็เอาคำนี้ค่ะที่ขาดหายไปลงมาเติมให้สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ทำไงคะ ลากไปหา ลากเส้นนะคะ แต่เส้นนี้เขาลากไว้บ้างแล้วนะคะ นักเรียนสามารถลากทับได้อีก เพื่อเพิ่มความเข้าใจมากขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ หัวใจ heart นักเรียนก็หาเลยค่ะ ตัวอะไรหายไปคะ ตัว H มีแล้ว ต่อไปหายไปก็คือตัว E ตัว A ใส่สองตัวนะคะ ตัว E กับตัว A heart R กับ T มีแล้วนะคะ heart หัวใจใส่เรียบร้อยแล้ว ต่อมามาดูที่ปอดค่ะ lung เอ่อ ใส่อะไรหายไปคะ ตัว U กับตัว N นะคะ ก็ใส่ตัว U และตัว N ลงไปนะคะ L กับ G มีแล้วไม่ต้อง สุดท้ายค่ะ
สุดท้าย
กระเพาะอาหาร stomach stomach เนี่ย ตัวอะไรหายไปคะ ตัว O ตัว O นะคะ หายไปใส่ด้วย ตัว M มีแล้ว แล้วตัวอะไรหายไปอีกคะ ตัว A ค่ะ หายไปแค่สองตัว ตัว O กับตัว A นะคะ stomach กระเพาะอาหาร
อ่าวัน
นักเรียนเข้าใจนะคะ
วันนี้เราต้องทำใบงานกี่ใบคะครูแอน
สามใบค่ะ
อ่าเพื่อเราจะได้มาจบร่างกายของเรา
ค่ะ
อ่าวันนี้วันศุกร์เดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันไหนคะครูแอน
เจอกันใหม่วันจันทร์ค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย